สวัสดีครับ พบกับน้าบอลพาปลูกนะครับ ในช่วงแนะนำเครื่องมือเกษตรนะครับ วันนี้นะครับน้าบอลก็มีอุปกรณ์การทำเกษตรที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ มาฝากเพื่อนๆ มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นั่นก็คือเจ้าเครื่องพ่นยาตัวนี้นะครับ นี่นะครับเจ้าเครื่องพ่นยาตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้น้าบอลก็ได้ใช้มาประมาณเกือบจะ1 ปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาและก็คุณภาพมากๆนะครับ เพราะว่าราคาตัวนี้ก็แค่ 1,700 บาท คุ้มค่ากับราคามากๆนะครับ เพราะเจ้าเครื่องพ่นยาตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ ขนาด 26 ซีซีนะครับ ซึ่งสามารถจะเร่งความแรงได้เยอะนะครับ ใช้งานพ่นฉีดยาฆ่าหญ้า หรือว่าจะใช้ พ่นฮอร์โมนข้าวนะครับ ได้ดีมากๆนะครับ เหมาะสมกับราคานะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องพ่นยาที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ 26 ซีซีนะครับ ที่ ราคาถูกมากๆนะครับ ก็น้าบอลก็ได้ใช้มาประมาณเกือบจะ 1 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ มีคุณภาพที่เหมาะสมกับราคามากๆนะครับ ก็เลย นำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ ดูนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนต้องการเครื่องพ่น ยาตัวนี้นะครับว่าจะไปพ่น ฮอร์โมนข้าวนะครับ หรือว่าต่างๆนะครับ ก็สารพัดประโยชน์ครับใช้ได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องขนาด 26 ซีซีนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนลานตัวนี้ก็จะเป็น ลานแบบดึงเบานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นลานดึงเบานะครับ หัวพ่นก็เป็น ปกติทั่วไปนะครับ มีวาล์วนะครับ ก็เป็น ธงเหลืองก็เป็นปกติเหมือนกับเครื่องพ่นยาทั่วไปทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฉีดพ่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับเครื่องจะแรงแค่ไหนนะครับ สามารถจะนำไปใช้งาน เกี่ยวกับฉีดยาอ้อยนะครับ หรือว่าจะฮอร์โมนข้าวนะครับต่างๆ ได้หรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ โอเคไปดูกันครับ ตัวนี้เป็นน้ำนะครับเพื่อนๆครับ เป็นน้ำธรรมดานะครับ ผมมาทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ ตรงนี้เป็น ตัวนี้ก็เป็นเปิด
ต้องใน3 นาทีทุกเขตถาม
โช้คนะครับสำหรับเครื่องที่เรา
คุณเด็กดินน้ำแห่งสยามเมืองยิ้ม
ไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานนะครับ ก็เปิดตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์วน้ำมันนะครับ
เช้าเย็นนอนไม่เคยเต็มอิ่มแต่เพียงยิ้มด้วยศรัทธาทั้งใจกาย
ตัวนี้ไม่ค่อยได้เปิดนะครับไม่เป็นไรครับปล่อยไว้เลย นี่ก็เป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็คันเร่งนะครับตามปกติทั่วไปนะครับ
จำฝีพายไม้เข้าชัยไกลชิงมัน
นี่สวิตช์เวลาใช้ดับเครื่องนะครับ
เชียร์กันสนั่นเถิดพี่น้องทั้งหลาย
ก็เป็นคันเร่งนะครับโอเค ผมจะเร่งเครื่องไว้นิดนึงนะครับ ดึงคันสตาร์ทดูนะครับ
ไม่พึ่งดวงฝีมือยังพอได้ปาก
โอเคครับดูกันนะครับว่าเครื่องจะแรงแค่ไหนนะครับ นี่นะครับดูนะครับไกลมากๆครับ ประมาณ นี่ครับ ฉีดข้าวสบายมากเลยครับนี่เห็นไหมครับนี่ นะครับแรงมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ครับนี่ครับ นี่นะครับแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับ เร่งได้อีกนะครับ นี่นะครับ ฉีดฝอยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับฉีดฝอยนะครับ ฝอยนะครับฉีดยาวนะครับ นี่นะครับ โน่นเลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับตอนนี้น้ำที่ผมใส่ลงไปก็หมดแล้วครับก็ดับเครื่องนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เครื่องตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็รู้สึกว่าเครื่องก็แรงใช้ได้นะครับ เหมาะสมกับราคานะครับแล้วก็คุณภาพ นะครับมากครับอีก ก็เป็นเครื่องมือเกษตรอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่น้าบอลแนะนำนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับก็เดี๋ยวน้าบอลจะ ลงลิงก์ของร้านค้าไว้ให้นะครับตัวนี้น้าบอลสั่งมาจาก Lazada นะครับ แล้วก็น้าบอลไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านค้านะครับก็เป็นเครื่องมือเกษตรที่น้าบอลสั่งมาใช้งานแล้วก็เห็นว่าดีนะครับแล้วก็เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับคนไหนที่กำลังมองหาเครื่องพ่นยานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้น้าบอลก็ต้องขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
달이 떠 있 는 이 밤 정 처 없이 길 떠도네. 돌아와 제발 다시 돌아와. 할 말이 아직 남아 있 어.
เครื่องแรงมากนะครับ ดับเครื่องตรงนี้ครับนี่คันเร่งครับ
이 렇 게 떠나면 나는 어떡하라고. 나에게 한 번만
ดับเครื่องนะครับ
기회 줘. 떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데.
我们不一样。